สวัสดีครับ ชมข่าวในพระราชสำนักประจำวันเสาร์ที่ 8 ตุลาคม พุทธศักราช 2559 สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจแทนพระองค์ ในการพระราชทานกระบี่และปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากโรงเรียนนายร้อยตำรวจประจำปีการศึกษา 2558 วันนี้เวลา 13:45 นาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจแทนพระองค์ในการพระราชทานกระบี่และปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากโรงเรียนนายร้อยตำรวจประจำปีการศึกษา 2558 จำนวน 282 นาย ณ โรงเรียนนายร้อยตำรวจอำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐม โอกาสนี้พระราชทานพระราโชวาทความสำคัญตอนหนึ่งว่า ผู้สำเร็จการศึกษาทุกคนกำลังจะได้เข้ารับราชการเป็นตำรวจคงจะทราบหน้าที่และความรับผิดชอบของตนแล้วว่าคือการปราบปรามผู้กระทำผิดและรักษาความศักดิ์สิทธิ์ของกฎหมายเพื่อปกป้องคุ้มครองประชาชนและสังคมประเทศชาติให้บังเกิดความร่มเย็นสงบสุข ในโอกาสนี้ข้าพเจ้าจึงขอฝากข้อเตือนใจแก่ทุกคนว่าการจะทำงานในหน้าที่ดังกล่าวให้สำเร็จผลที่ดีนั้นแต่ละคนจำเป็นต้องกระทำตนให้เป็นที่น่าศรัทธาเชื่อถือทั้งในด้านความประพฤติและการปฏิบัติงานเสียก่อนกล่าวคือตำรวจต้องระมัดระวังความประพฤติของตนไม่ว่าจะเป็นการกระทำหรือคำพูดให้เหมาะสมถูกต้องสุภาพอ่อนโยนและมีความเป็นมิตรไมตรีอยู่เสมอทั้งต้องปฏิบัติหน้าที่อย่างเที่ยงตรงเป็นธรรมไม่มีอคติไม่ลุแก่อำนาจพร้อมที่จะช่วยเหลือดูแลและคุ้มครองป้องกันภยันตรายให้แก่ประชาชนทุกคนด้วยความอดทนเข้มแข็งและความสุจริตการสร้างความศรัทธาเชื่อถือนี้มีความสำคัญอย่างยิ่งเพราะเป็นปัจจัยหลักที่จะทำให้ตำรวจได้รับความร่วมมือและความไว้วางใจจากประชาชนอันจะช่วยให้การปฏิบัติหน้าที่ทั้งปวงดำเนินไปได้อย่างราบรื่นและสำเร็จผลอย่างมีประสิทธิภาพ จึงขอให้ทุกคนคำนึงถึงข้อนี้ให้มากแล้วตั้งใจประพฤติตนปฏิบัติงานให้ดีให้เป็นที่ศรัทธาเชื่อถือของประชาชนทั้งมวลได้อย่างแท้จริง
การศึกษาทุกคนและความรับผิดชอบของตนแล้ว ว่าคือการปราบปรามผู้กระทำผิดและป้องกัน ในโอกาสนี้